สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กำลังจะพาเพื่อนๆไปชมฟาร์ม กระบือ ฟาร์มควายนะครับของเพื่อนผมเองที่เขากลับมาอยู่บ้านแล้วก็ เขาทำฟาร์มเลี้ยงควายสวยงาม ควายพันธุ์ดีครับอ้วนๆพีๆส่งประกวดได้รางวัลมาแล้ว เมื่อคืนมานั่งคุยกันแต่มันกลางคืนผมก็เลย ไม่อยากถ่ายอยากมาถ่ายตอนกลางวันวันนี้ก็มาใหม่ นัดกับเพื่อนไว้แล้ว เดี๋ยวไปติดตามกันครับ เอ้า ควายหาย มีแต่คอกเปล่า ไม่ใช่นะครับนู่นตอนนี้เอาไปเข้าร่มไม้อยู่นู่น นี่ครับนี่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  ครับสวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ก็ มาเยี่ยมเพื่อนที่บ้านนะครับเพื่อนผมเขา ทำฟาร์มควายสวยงามครับเป็นควายที่เลี้ยงไว้ประกวดไว้โชว์ ไว้อนุรักษ์ ครับ เป็นควายที่เลี้ยงแล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับเนี่ย ตัวนี้สวยมากเลยเนี่ยเขาก็สวย แต่ดูสีหน้าเขาไม่ค่อยเป็นมิตรกับผมเลย เนี่ยมีควายเผือกตั้งหลายตัวนะครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวนี้ก็กำลังสวยเลยเมื่อคืนนี้เขาก็ขุนตัวเนี้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับขนสวยมากเลยขนสวยมากเลย อยากกระโจนมานะ ตื่นซะละตื่นแล้วตกใจกล้อง สวัสดีครับตัวน้อย ชื่ออะไรครับ เอ้า เขา ใจ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวสวยๆก่อนดูตัวสวยๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ตัวนี้ก็ เป็นแม่พันธุ์เผือกกับลูกมันนะครับ เอ๊ะตัวที่โชว์เมื่อคืนสวยๆตัวไหนเนาะ จำไม่ได้ซะละ เดี๋ยวให้ดูทั่วๆก่อน มีเผือกตั้งหลายตัว นี่ก็หนึ่งตัว ช่วงบ่ายแดดร้อนๆอย่างนี้ก็ ให้เขาอยู่ร่มนะครับเนี่ยได้ร่มไม้ต้นจามจุรีซึ่ง ให้ร่มเงาดีมากเลยอยู่กลางทุ่งอากาศจะเย็นดี ครับ ก็เดี๋ยวสักพักประมาณสัก4 โมงก็จะ ปล่อยให้เขาไปกินหญ้า ปล่อยเขาไปกินหญ้าที่ทุ่งนาด้านนู้นครับ ตอนนี้ให้เขาพักร้อน นอนพักสบายๆก่อน ตัวนี้สวยมากครับนี่ อ้วนท้วนเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตนะครับผม อย่าขวิดผมนะครับ สวยๆ ตัวนู้นน่าจะเป็นตัวนู้นครับเมื่อคืนที่มาแล้วเขากำลังขุนอาหาร ไม่ได้ปล่อยให้เขากินหญ้าอย่างเดียวนะครับมีอาหารเสริม ให้เขาด้วย ดูแลขัดสีให้อย่างดี สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ร้อนไหมครับ นี่ครับภูมิใจนำเสนอตัวนี้ ตัวนี้สวยมากเลย สวัสดีครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายนิดนึง ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย ขาก็สวยมากเลย ยิ้มหน่อยครับ แต่เรามารบกวนเขาหรือเปล่าไม่รู้นี่เขาเริ่มตื่นเริ่มลุกหรอกเขากำลังนอนสบายๆ ตัวนี้ครับที่สวยงามมาก <coughs> เขาไม่ยอมลุกโชว์ตัวเลย เดี๋ยวมาดูเด็กๆครับ ถามเด็กๆหน่อย สวัสดี ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรครับ เด็กๆตื่นผมครับลุกเลยกำลังนอนสบายนะ เหมือนจะอายกล้องกันหน่อยนึง นี่พ่อสุดหล่อเราตัวนี้ สุดหล่อ มันมีตัวไหนสักตัวที่เมื่อคืนเพื่อนบอกว่า ส่งประกวดไป ค่าตัวเป็นแสนเลยนะครับ นี่ขนสวยมากเลย ตัวเล็กน่ารักดีครับเนี่ย กำลังดีเลย หามาเล่นหน่อย เล่นกันหน่อย เหมือนแม่เขาจะหวงครับดูเขาทะมึงตึงใส่ผมละ ใจเย็นครับมาดีครับผมมาดีครับ ตัวเล็กสวยงามมาก นี่ครับ เรามาถึงในบรรยากาศที่เขากำลังพักผ่อนนะครับหลบแดดก่อน ก็เลย จะไม่ได้เห็นขั้นตอนการกระบวนการดูแลครับแต่เมื่อคืนผมมาเห็นแล้วผมไม่ได้ถ่ายก็คือว่าเขาจะมีการ ให้อาหารเสริมกับควายตัวที่ขุนด้วยนะครับ ไม่ได้เลี้ยงแบบว่าให้เขากินหญ้าอย่างเดียวนะครับไม่งั้นเขาจะไม่สวยได้แบบนี้ เดี๋ยวพักก่อน คนดูแล ตัวนี้นี่ ปกติดูแลยังไงครับนี่
เช้าก็ปล่อยกินหญ้าปกติครับ 10 โมงก็เอาลงน้ำเอาขึ้นมานอนครับ
ครับ
เดี๋ยวปล่อยอีกเทื่อประมาณ 3 โมง 4 โมง
3 โมง 4 โมงแลงอากาศบ่ร้อนหลายเนาะ
ครับ ครับ
ยามมันร้อนๆแดดจั่งซี้ให้เพิ่นเข้าร่มอยู่ร่ม
ครับ ให้นอน
แล้วตัวใดที่เคยส่งประกวดมีตัวใด
ส่งประกวดมีตัวนี้ครับ
ครับ
อันนี้ก็กำลังสิ
กำลังจะ
ขุนเข้าประกวด
ขุนไปเข้าคือกัน ตัวนี้นะครับโอ้งามเลยตัวเนี้ย
ตัวนี้เข้าประกวด
สมราคาเขาประกวดครับเป็นควายเผือกนะ
ไอ้นมเย็น
ชื่อนมเย็น
ครับนมเย็น
นมเย็นนี่อายุจักปีแล้วนี่ตัวนี้
ไอ้นี่2 3 ปีครับ
3 ปีโอ้โตบักใหญ่เลย
3 ปี ครับ 3 ปีกว่าๆ
นี่มันนี้เขาได้หลานชายผู้เพิ่นดูแลอยู่นะครับมา ให้ข้อมูลเขา ค่าโตเพิ่นหลายปานใดครับตัวนี้
โอ้ หลายแสนอยู่ครับ
หลายแสนอยู่เด้อเนี่ย
อันนี้ท้อง
แพงแพงก็รถผมขับเด้อครับพี่น้อง ควายตัวนี้ <laughs>
ท้องบักบุญเกิดนำ บักบุญเกิดเป็น ควายเราทองสุกครับ พ่อ ทับ
เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องขนเพิ่นงามมากเด้ครับเนี่ยทั้งขนทั้งสีเนี่ยมันเนี่ย อ๋อยอๆๆลูกยอๆๆใจเย็นลูกบ่ตื่นบ่ตื่นควายประกวดต้องย่อมบ่ตื่นลูก
นมเย็น
เฮาเป็นพวกเจนสนามเฮาบ่ตื่นกล้อง <laughs> นี่ครับ งาม สวยงามมากเลย แล้วนอกจากปล่อยเพิ่นกินหญ้าตามที่บอกแล้ว มีการดูแลเพิ่มอิหยังเป็นพิเศษบ่
ก็มีให้ข้าวโพดครับ
ให้ข้าวโพด
ให้ข้าวโพดช่วงแลงช่วงดึกนะครับ
อืม
2 ทุ่ม 3 ทุ่มเอาให้เทื่อหนึ่ง
เป็น อาหารเสริมเพิ่นเนาะ
ครับ อาหารเสริม ให้ข้าวโพดให้หญ้าช่วงดึก
โอ้ ออนซอนหลาย ครับ มีตัวอื่นอีกบ่ครับที่เคยส่งประกวดพิเศษ เอ้า ตาเพิ่นเป็นหยังน่ะ
ไอ้นี่โดนชน
โอ
เพิ่นอันนี้กันกับอีนั่น
้ เพิ่นหนีกัน
ครับ
ตามธรรมชาติควายอยู่นำกันหลายตัว
ตาปูด ครับ แล้วก็
สิหายบ่น้อบัดนี้
เดี๋ยวก็หายครับ มันบวมๆออกมา
อ๋อ
ตัวนี้ก็กำลังสิเอาเข้าประกวดกำลังขุนอยู่
เนี่ยตัวนี้เมื่อคืนมากำลังเห็นให้
ทองแดงลุก
อาหารเสริมเพิ่นเพิ่นชื่อหยังตัวนี้
ลุก ทองแดงครับตัวนี้
ทองแดงนะครับ นี่ทองแดง ทองแดง
กล้วย2 ปี
อายุ2ปี
2 ปีหน่อยๆ2 ปี
โอ้ย หุ่นงามมากเลย ทองแดง ใช้งาม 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 เดี๋ยวไปเบิ่ง มาทางผีกันทางแสง รูปหล่อ รูปหล่อ อู้ สันคอเพิ่น พี่น้อง ขาเพิ่น มันมานักฟุตบอลวะ
กล้วย2 ปีกว่า
ทองแดงเคยส่งประกวดบ่
ยังบ่ทันได้เข้าครับ
กำลังคุ้นอยู่เนาะ
ครับ
เนี่ยอนาคตก็สิได้ส่งอยู่เด้เนี่ย เพิ่นงาม หุ่นดี นะครับ เป็นคร่าวๆเนาะครับ พี่น้องครับ การเลี้ยงควายของเราบ่คือสมัยก่อนแล้ว สมัยก่อนนี่เราเลี้ยงเพื่อใช้แรงงาน ไว้ไถนา ไว้ขาย ไว้ฆ่ากินเนื้อ แต่ว่าปัจจุบันนี้เราเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ เลี้ยงเพื่อความสวยงาม ครับ แต่ละตัวบ่แม่นมูลค่าถูกๆเด้ครับ แพงกว่ารถคันผมขับอีกเด้อเนี่ย หุ่นดี หุ่นดี ทองแดง ทองแดง เอาละครับ มื้อนี้เราก็คร่าวๆขอบคุณหลานชายนะครับ มาให้ข้อมูล ชื่อน้องหยังครับเนี่ย
โรดครับ
น้องรถนะครับ น้องรถนี่
ครับ
โอ้ ดูแลดี สมัยน้อยๆ น้าก็เลี้ยงควายแบบนี้ล่ะ เป็นเด็กเลี้ยงควายมาแต่น้อยคือกัน มาเห็นแล้วออนซอนหลาย พู้นนะ ลูกเล็กเด็กแดงก็หลายพู้นนะ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวจบคลิป
ตัวนั้นก็กำลังสิประกวด
นี้ไว้ ครับนะ
ตัวผู้
ตัวเผือกคุณนะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
ตัวนั้นปีกว่า
เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆของการเลี้ยงควายณสมัยปัจจุบันนี้ ลาพี่น้องไปด้วยหน้าหล่อๆของทองแดงครับ สวัสดีครับ ยิ้มนะ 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 เออ แม่ แม่ บ่กินบ่ได้เด้ มันขี้ตื่นเนาะตัวนั้นนะ ควายดอน ควายดอน ตัวนี้เขาสวย สวยๆครับ จะระแวงเขาจักหน่อยนี่เนาะ นี่ครับได้เวลาออกไปหากินแล้ว ฮะ
เขาจะไปสวนองุ่นกัน
นี่ครับ จ่าฝูงตัวน้อยนำขบวนไปแล้วครับ
ไปไหม
แล้วโอ้โหเนี่ยเวลาเดินนี่สวยงามเลย บุญเลิศ
มากี่โมงอะ
บุญเลิศบุญเลิศไหนบุญเลิศอยู่ไหน บุญเลิศมาแล้ว
ใจร้ายว่ะ เขาบอกไปแป๊บเดียว
นี่พี่บุญเลิศพี่บุญเลิศ บุญเลิศขาสวยเลยนึกว่านักฟุตบอลทีมชาติ เป็นมัดๆเลย นี่ครับหลานชายก็ ปล่อยควายมาแล้ว ค่อยๆปล่อยให้เขา ออกไปหากิน
แกอยู่นู่นร้อนไหม
หากินนี่ ก่อนออกเขาก็จะมาแวะดื่มน้ำก่อน นี่น้ำก็ใส่ถังไว้ให้เขาแบบนี้ครับ เลี้ยงอย่างเป็นระบบนะครับดูแลดี เอากินให้อิ่มลูกกินให้อิ่ม นี่ ก่อนออกจากบ้านก็พกน้ำไปก่อนครับตุนน้ำไปในกระเพาะก่อน เพื่อนครับออกมาสร้างบ้านอยู่ทุ่งนา แล้วก็ทำฟาร์มควาย สุดยอดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอกาสมากินน้ำ มากินน้ำมากินน้ำมากินน้ำมันตื่นกล่องมากล้ามากินน้ำไหม ไปเลยด้วยนะ อย่าแลนอย่าแลนมันไง ไปแล้วช่วงอากาศแดดร่มลมตกก็ ปล่อยไปกินหญ้าธรรมชาติ นู่นครับ นายฮ้อยก็เดินตาม ไปแล้ว ครับเขาออกไป ปล่อยให้เขาไปเดินออกกำลังกายครับ เดี๋ยวจะพามาดูอะไรอีกนิดนึงครับตรงนี้ เลี้ยงไว้ น่ารักน่ารัก หมูเตี้ยสวัสดีครับ สวัสดีลูกสวัสดีลูก ว่าไงเอ่ย นี่เพื่อนเลี้ยงไว้ครับ กึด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 อุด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  โอ้อยากเอาไปเลี้ยงสักตัวเนาะ ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว่าไงลูกว่าไงเอ่ยชื่ออะไรกันเนี่ยกึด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 น้องเตี้ยน้องเตี้ย เตี้ยเตี้ยเตี้ย น่ารักดีครับเนี่ยเพื่อนเขาเลี้ยงไว้ครับ หมูพันธุ์อะไรผมไม่รู้จักอะ เรียกหมูเตี้ยแล้วกัน เตี้ยหมูเตี้ย โอเค บ๊ายบาย